ดวงประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางของจักรพรรดิ เส้นทางของจักรพรรดินี เส้นทางของความรุ่งเรืองความสมบูรณ์แบบ และก็รุ่งเรืองดีมากนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จความสมหวังความมั่นคงทรัพย์สินรายได้ดีมากด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ วันนี้มีหลายวันอาจที่จะต้องระมัดระวังอยู่บ้างนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไร ไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต รวมทั้งโอกาสโชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้นะครับ ดวงของจักรพรรดิ ดวงของความสำเร็จของความยิ่งใหญ่ของความสมบูรณ์มั่นคงอยู่ในวงจรชีวิตของท่านนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่ง สี่ไม้เท้านะครับ วันนี้มีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ สำหรับคนที่รอคอยงานนะครับ สมัครงานไว้สอบเพื่อที่จะได้รับข่าวดีๆ เกี่ยวกับการทำงานการเริ่มต้นงานใหม่ ท่านมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังนะครับ หรือว่าท่านต้องการที่จะสร้างอาชีพส่วนตัวก็มีโอกาสดีนะครับ วันนี้การเริ่มต้นที่ดี รวมทั้งการสานต่องานที่ทำอยู่แล้ว ให้มีความมั่นคงต่อไปก็เป็นโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินวันนี้อยู่ในแนวโน้มที่ท่านจะได้รับเงิน ผลประกอบการกำไรการค้าขายมีผลเป็นที่น่าพอใจ มีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้ตลอดนะครับ ส่วนเรื่องของความรักก็จะสมหวังคนที่รอคอยความรักนะครับ มีโอกาสดีนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็น The Fool นะครับ เป็นการท่องเที่ยวด้วยนะครับ เดินทางออกต่างจังหวัดพักผ่อนหย่อนใจมีกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานเข้ามาสำหรับงานบางคนก็อาจจะเน้นไปที่งานอิสระ งานจ็อบ งานฟรีแลนซ์ งานที่สามารถทำแล้วก็จบกันเป็นอย่างๆไปได้นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็น Emperor นะครับเป็นดวงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่คนที่จะประสบผลสำเร็จมั่นคงนะครับวันนี้มีโอกาสดีเยี่ยมที่ท่านจะได้รับความสำเร็จเป็นรูปธรรมการงานโดดเด่นมีชื่อเสียงมีความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับรวมทั้งจะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีอำนาจบารมีเข้ามาด้วยนะครับการเงินก็จะมีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยรับเงินนะครับมีความสมบูรณ์มากแล้วความรักก็จะสมหวัง หลายๆคนที่กำลังมีความรักกับชาวต่างชาติกำลังไปได้ดีมากนะครับจะเจอคนที่จริงใจคนที่มีความมั่นคงคนที่มีความพร้อมในการที่จะอยู่เคียงข้างคุณเวลาคุณต้องการคนที่มีความรักจริงนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่อง โชคลาภ วาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นเดอะซันนะครับ เป็นดวงของคนที่จะได้รับโชคลาภอย่างยิ่งใหญ่ คนที่เคยเจอปัญหาก็จะผ่านวิกฤตผ่านสถานการณ์ไม่ดีมีความก้าวหน้ามีความรุ่งเรืองเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีชื่อเสียงมีอำนาจผ่านพ้นอุปสรรคได้ดีเยี่ยมนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงเด่นดีเยี่ยมมีดวงของจักรพรรดิคนที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆเปลี่ยนแปลงชีวิตดีพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้ดีจะประสบความสำเร็จในเส้นทางของการงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์รวมทั้งมี ความมั่นคงในเรื่องของการเงินที่ดีมากนะครับโอกาสความรักจะสมหวังหลายๆคนที่กำลังรอคอยคนรักที่เป็นชาวต่างชาติก็จะได้รับความสมหวังเช่นเดียวกันนะครับและนอกจากนี้นะครับ ดวงของชาววันอาทิตย์ยังมีโชคลาภยิ่งใหญ่กำลังมานะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้เป็นการ เริ่มต้น ที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับอาจจะมีเรื่องที่ควรระวังนะครับการที่จะทำอะไรแบบใจร้อนไม่ค่อยดีนักนะครับเรียนรู้ใจเย็นๆแล้วท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้ครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือหก ไม้เท้านะครับ หกไม้เท้าคือการเริ่มต้นการงานที่ดีขึ้นสำหรับคนที่รองานนะครับคนที่รองานมานานๆวันนี้จะได้รับความสมหวังนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่าการเริ่มต้นอาชีพใหม่ๆจะประสบผลสำเร็จนะครับมีความรุ่งเรืองเติบโตต่อไปในอนาคต เรื่องของการเงินนะครับวันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินมีเงินหมุนเวียนเข้ามานะครับผลประกอบการกำไรมีเงินเข้ามาตลอดนะครับรวมทั้งความรักจะสมหวังคนที่รอคอยความรักมีโอกาสดีนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองกันนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับเป็นสามดาบนะครับสามดาบคือสิ่งที่ควรระวังอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันจันทร์นะครับวันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับจะทำอะไรขอให้รอบคอบคิดในหลายรอบนะครับโดยเฉพาะการที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับให้มีเหตุมีผลมีสติในการสื่อสารการติดต่อด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับเป็นหนึ่งดาบนะครับ หนึ่งดาบคือเรื่องของการตัดสินใจการใช้สติปัญญาเหตุและผลความรู้ความสามารถที่มีจะเป็นองค์ประกอบของความสำเร็จและก็ก้าวหน้าสู่ความมั่นคงในอนาคตได้นะครับท่านจะผ่านอุปสรรคได้แต่ว่าตัดสินใจต้องมีเหตุมีผลมีสตินะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่า แนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นแปดถ้วยนะครับ แปดถ้วยคือโอกาสดีในการที่ชาววันจันทร์จะผ่านพ้นอุปสรรค นะครับมีโชคดีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานงานที่เคยมีปัญหามีอุปสรรควันนี้สามารถผ่านพ้นได้มีงานใหม่เข้ามาบางคนเปลี่ยนแปลงงานด้วยบางคนย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยด้วยเพื่อสร้างอนาคตที่ดีต่อไปการเงินก็จะดีขึ้นมีรายรับมีรายได้มีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดความรักก็จะกลับมาเข้าใจกันสำหรับคนที่รอคอยความรักนะครับนี่คือโอกาสดีสำหรับชาววันจันทร์นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสดีในการที่จะก้าวพ้นจากปัญหาผ่านอุปสรรคแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทนะครับอะไรที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งก็ต้องดูแลระมัดระวังใจเย็นๆมีเหตุมีผลดีกว่านะครับหลีกเลี่ยงได้นะครับโชคลาภโอกาสกำลังจะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ พี่น้องชาววันอังคารวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่า แนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารครับวันนี้เด่นเยี่ยมสุดยอดนะครับมีดวงของจักรพรรดินีมั่นคงสมบูรณ์แบบที่ดีมากครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับคือ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีวันนี้มีโอกาสดีนะครับคนที่เคยเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอสิ่งที่ไม่ดี วันนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นชีวิตเริ่มไหลเคลื่อนไหวมีการที่จะถ่ายเทอะไรที่ไม่ดีก็จะไหลออกไปสิ่งที่ดีๆก็จะไหลเข้ามานะครับงานดีขึ้นการเงินเริ่มมีเงินหมุนเข้ามาและก็ความรักดีขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจสำหรับวงจรชีวิตนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สองกันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับเป็นสองไม้เท้า วันนี้โอกาสดีนะครับบางคนมีการเดินทางเพื่อไป ทำงานที่ใหม่ รับงานใหม่เปลี่ยนแปลงที่ทำงานหรือไม่ก็จะไปสร้างบรรยากาศใหม่ๆของการทำงานที่ดีขึ้นนะครับอาจจะมีเพื่อนร่วมงานใหม่เปลี่ยนแปลงที่ทำงานมีตำแหน่งใหม่หรือไม่ก็รับงานใหม่เข้ามาทำนะครับมีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้านะครับเรื่องของการเงินก็จะดีขึ้นนะครับมีเงินหมุนเวียนเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับกำไรดีขึ้นสำหรับคนที่รอคอยเงินก็จะมีโอกาสนะครับรวมทั้งคนที่รอคอยความรักด้วยก็มีโอกาสดีนะครับมีโอกาสของความรักที่จะเข้ามาแล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น จักรพรรดินีนะครับในดวงของคนที่มีความมั่นคงสมบูรณ์ลงตัวมากนะครับสุภาพสตรีชาววันอังคารวันนี้เด่นสุดยอดนะครับมีความมั่นคงการงานการเงินความรักลงตัวสมบูรณ์แบบทรัพย์สินรายได้ดีเยี่ยมนะครับรับทรัพย์จำนวนมากๆด้วยมีความสุขมีความบันเทิงเริงใจและก็มีความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาและรอคอยที่ดีมากนะครับสุภาพบุรุษก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับมีความมั่นคงมีคนรักที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างและก็มีความมั่นคงด้วยกันได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่อง โชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ เป็นราชานะครับราชาเหรียญวันนี้โชคลาภโอกาสสุดยอดนะครับการติดต่องานการเจรจาธุรกิจต่างๆจะประสบผลสำเร็จความรักสมหวังลงตัวทรัพย์สินรายได้โชคลาภโอกาสต่างๆดีมากนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงถือว่าเด่นเยี่ยมนะครับปีดวงจักรพรรดินีดวงของราชาเหรียญดวงของความสำเร็จความมั่นคงความร่ำรวยดวงของคนที่จะได้รับความสมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก และก็ชีวิตลงตัวมากๆนะครับโชคลาภทรัพย์สินรายได้หมุนเข้ามานะครับนับเงินกันแบบมีความเพลินนะครับมีความสุขมากนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวัน พุธนะครับพี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน พุธนะครับวันนี้มีบรรยากาศใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆนะครับเปลี่ยนสถานการณ์ที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ แต่ในก็ตามนะครับชีวิตก็ดำเนินต่อไปนะครับมีจุดที่ควรระวังอยู่บ้าง รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ The World นะครับ The World คือโอกาสใหม่ บรรยากาศใหม่ๆที่ ที่ที่มีเข้ามาในช่วงนี้นะครับถือว่าดีมากนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีให้ให้กลับมาดีได้นะครับการงานดีขึ้นการเงินดีขึ้นความรักลงตัวสมบูรณ์เข้าใจซึ่งกันและกันเป็นโอกาสใหม่พลิกสถานการณ์ที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้นะครับชีวิตก็เริ่มสดใสขึ้นมานะครับอะไรที่ว่าไม่ดีก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับจะมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นสี่เหรียญนะครับการเงินดีขึ้นนะครับจะมีการจัดการบริหารรอบคอบระมัดระวังละเอียดคือการลงทุนอะไรก็ตามนะครับย่อมมี ย่อมมีที่ไปที่มาชัดเจนนะครับหมายความว่าลงทุนแบบมีความระมัดระวังจะทำกิจการอะไรใช้จ่ายอย่างไรการเงินก็จะหมุนเข้ามานะครับเงินต่อเงินก็ได้อะไรก็จะดีขึ้นถ้ามีความรอบคอบนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นอัศวิน ไม้เท้านะครับการงานโดดเด่นขึ้นมานะครับมีการเดินทางด้วยบางคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานที่อยู่อาศัยในช่วงนี้เพื่อสร้างอนาคตให้มีความมั่นคงต่อไปครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นสองเหรียญนะครับวันนี้เรื่องของแนวทางนะครับเพราะว่าดวงดีเด่นนะครับแต่ว่าจะมีรายจ่ายแบบไม่รู้ตัวเข้ามาด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงดีนะครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ไม่ดีให้กลับมาดีได้การงานการเงินความรักเริ่มอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับอะไรที่เคยเป็นปัญหาอะไรที่ไม่ดีวันนี้จะกลับมาดีได้เปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ดีขึ้นนะครับงานดีเงินดีความรักดีแต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องชาววันพุธอาจจะมีรายจ่ายที่เกิดขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวนะครับก็ต้องระวังเรื่องของการเงินนิดหนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้นะครับ ชีวิตเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จนะครับมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงมี ความรุ่งเรืองในเส้นทางของอาชีพการงานนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังมีจุดที่ควรระวังนะครับไม่ควรมองข้าม รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นห้าไม้เท้า นี่ก็เริ่มต้นด้วยสิ่งที่ควรระวังก่อนนะครับความขัดแย้งความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอาจจะเกิดขึ้นมาได้นะครับในบรรดาเพื่อนร่วมงานก็ได้หรือว่าพนักงานลูกน้องพนักงานเหล่านี้นะครับก็ต้องดูแลจัดการแก้ไขในปัญหาความขัดแย้งนะครับระมัดระวังในส่วนนี้การติดต่องานตกลงงานก็ต้องทำด้วยความรอบคอบป้องกันข้อผิดพลาดไว้ก่อนนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สองกันนะครับเป็นห้า ถ้วยนะครับห้าถ้วยคือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นมาจากความรัก การรอคอยความรักไม่สมหวังนะครับไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจเท่าไหร่นักก็ควบคุมอารมณ์ดูแลอารมณ์ตัวเองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นบางทีก็มีคุณค่าไม่น้อยนะครับถ้าเผื่อว่าเกิดข้อขัดแย้งในใจไม่พอใจก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับเป็นห้าดาบวันนี้ห้ามาเยอะนะครับคือเลขห้ามีปัญหานะครับมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินเรื่องของอะไรก็ตามนะครับมีห้าดาบมาด้วยก็ต้องระวังคนคนที่จะมาสร้างอุปสรรคมาทำให้เกิดความเสียหายมาทำให้เกิดเรื่องวุ่นๆนะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้นะครับชีวิตต้องอยู่กับความรอบคอบระมัดระวังใจเย็นๆนะครับ ประการต่อมามาดูเรื่องมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของ โชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นชาริออต วันนี้ชีวิตเดินหน้าต่อไปนะครับมีโอกาสลงมือทำนะครับจะสำเร็จมีโอกาสใหม่มีโอกาสใหญ่เปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่อาศัยมีอนาคตที่ดีรอคอยอยู่ข้างหน้านะครับจะประสบผลสำเร็จบางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศด้วยในช่วงเวลานี้นะครับคือลงมือประสบผลสำเร็จยิ่งใหญ่มีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้าครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของคนต้องดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะครับไม่ว่าจะมาจากลูกน้องพนักงานคนบางคนทำให้เกิดความเสียหายความรักที่ยังไม่ลงตัวอาจจะมีเรื่องจุกจิกให้แก้ไขตลอดนะครับแต่อย่างไรก็ตามชีวิตนะต้องมุ่งมั่นต้องอดทนและเดินหน้าต่อไปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยนะครับเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นเดินทางแล้วดีขึ้นมีอนาคตที่ดีรออยู่ข้างหน้าจะประสบผลสำเร็จนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้มีผู้ใหญ่ ให้ความช่วยเหลือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเรื่องของการเรียนรู้พัฒนาการที่ดีขึ้นและก็เรื่องของการเงินที่โดดเด่นเข้ามาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ยังมีเรื่องที่ควรระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสิบดาบ สิบดาบคือปัญหาสุขภาพนะครับฝากไว้เป็นแนวทางชาววันศุกร์วันนี้ ต้องดูแลสุขภาพนะครับอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาได้ง่ายๆนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองกันนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับเป็นพระสังฆราชนะครับเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์ มีโอกาสได้รับข้อแนะนำแนวทางที่ดีๆจากครูบาอาจารย์จากนักปราชญ์จากคนที่มีความรู้ผู้ใหญ่ให้โอกาสให้ข้อแนะนำแนวทางที่ดีขึ้นรวมทั้งเรื่องของศาสนาเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของการอบรมปฏิบัติตัวเอง สร้างบุญสร้างกุศล สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นใบเบิกทางที่สำคัญในการที่จะส่งให้ชาววันศุกร์ผ่านพ้นปัญหาพบกับโอกาสใหม่ๆมีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้าครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามกันนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับเป็นแปดเหรียญนะครับวันนี้การเงินดีนะครับมีรายได้ มีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดโดยเฉพาะรายได้ที่เกิดจากอาชีพเสริมอาชีพอิสระอาชีพที่ทำด้วยความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคลเด่นนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะได้รับเงินจากส่วนนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น เก้าไม้เท้านะครับวันนี้งานเยอะนะครับโชคมาจากการงานแต่ว่าก็ต้องระวัง เรื่องของสุขภาพถ้าทำงานมากไม่พักผ่อนมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดวงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของการเรียนรู้พัฒนาตัวเอง สร้างบุญสร้างกุศลก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ชาววันศุกร์ผ่านพ้นปัญหาพบกับสิ่งที่ดีๆได้การงานโดดเด่นมั่นคงต่อไปมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อหนุนไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับแต่ว่าการเงินจะเด่นมาจากอาชีพอิสระนะครับรายได้เริ่มดีขึ้นนะครับงานเยอะขึ้นแต่ต้องระวังปัญหาสุขภาพนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้ มีสิ่งที่ดีนะครับมีการงานดีขึ้นการเงินก็เริ่มดีขึ้นนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ความคิดไม่ค่อยลงตัวนะครับสับสนในบางเรื่องบางอย่าง รายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับเป็นหนึ่งเหรียญการเงินดีนะครับวันนี้เริ่มต้นมีรายรับมีรายได้มีเงินหมุนเข้ามาได้นะครับก็คือเส้นทางการเงินจะดีขึ้นนะครับมีเงินไหลเข้ามานะครับไม่มากแต่ก็ไม่น้อยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นเจ็ดถ้วยวันนี้มีความคิดที่สับสนอยู่กับเรื่องบางเรื่องตัดสินใจไม่ได้หรือก็อาจจะวกวนอยู่กับปัญหาเดิมๆนะครับเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากได้นะครับวันนี้อาจจะเสียเวลาแล้วก็ วนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆอาจจะมีความทุกข์มากขึ้นมาเป็นพิเศษด้วยนะครับจากความคิดนั่นแหละไม่ใช่มาจากเรื่องอื่นใดนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นหนึ่งถ้วยนะครับอารมณ์ดีจิตใจดีก็จะมีบรรยากาศดีๆตามมานะครับขึ้นอยู่กับจิตใจวันนี้จิตใจดีร่าเริงสดใสบรรยากาศรอบๆตัวก็จะดีตามไปด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นหนึ่ง เป็นเด็กถือถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับลูกหลานบริวารเพื่อนฝูงญาติมิตรจะนำสิ่งดีๆมาให้มีความสุขมีความสมบูรณ์เข้ามามีโชคลาภสิ่งดีๆเข้ามาครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ วันนี้ดวงการงานการเงินอยู่ในช่วงเวลาที่ดีน่าพอใจนะครับ ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินเริ่มดีขึ้น มีรายได้เข้ามานะครับ แต่ว่าอาจจะมีความคิดสับสนอยู่กับเรื่องบางเรื่องทำให้พลาดโอกาสหรือว่าเกิดความทุกข์กับความกังวลตามมานะครับ ถ้ารักษาจิตใจได้ไม่คิดเยอะไม่คิดมากมีโอกาสดีนะครับ จิตใจดีบรรยากาศดีชีวิตก็จะดีตามไปด้วยนะครับ บรรยากาศต่างๆก็จะเติมเต็มเข้ามาญาติมิตรลูกหลานบริวารมีส่วนร่วมในการที่จะนำสิ่งดีๆมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอกาสบรรยากาศโชคลาภ มีความสุขด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับชาววันเสาร์นะครับ เอาละครับ วันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับ เรื่องของการงานการเงินความรัก แล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆ รวมทั้งเรื่องของโอกาสโชคลาภนะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ